อย่างถ้าดูในไลฟ์ผมนะครับผมก็จะแจกภาพ AI หมายความว่าคนที่มาดูบางวันผมก็แจก
ตาม วันถามพี่เฉินครับ ที่อเมริกาเขามีไลฟ์แบบบ้านเราไหม ไม่ค่อย คือคนอเมริกันเขาไม่ค่อย
ศิริชัยแล้วตอนนี้ผมมีประมาณ10,000 กว่าภายในเวลาประมาณเดือนหนึ่งอะ
ว้าว
แต่ผมมีเทคนิคอื่นนะครับที่จะทำให้เพราะว่าการหา
ขอบคุณครับคุณแม่พรแม่บ้านแฟนเพจ สวัสดีค่ะจากคุณพรฟ้าครับ คุณพรฟ้าก็สวัสดีแม่พรเช่น
ว่าคนจะดูเยอะที่สุดคือ 11:45 กับ หลัง 5 โมงปุ๊บเขาก็จะบอกแค่นี้แค่นี้ปั๊บคุณก็ไปลงถ้าเป็นคนจีนนะป๋า
มาเปิดโหมดด้วยอะไรเงี้ย ก็สู้ๆนะครับให้กำลังใจเช่นกันนะครับผม ให้กำลังใจให้กำลังใจนะครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มีอะไรอีก
มีคำถาม
มีค่ะ
มีคำถาม ยังคิดไม่ออกเลยยังคิดไม่ออกเลย จะ
ขอบคุณนะครับที่แวะมาให้กำลังใจครับผม ก็ ไลฟ์สะสมเวลานะครับผม เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็พักผ่อนเสียงดีแล้วครับเสียงหายแล้ว คนกระเป๋าใบไม้ครับ <laughs> จ้า
ผม
จ้า
สมชื่อจริงๆไก่ละลาเนี่ย
ไม่ได้ทำให้เลือดวิ่งเลี้ยงหัวได้
อืม
เขาบอก
ถ้าได้หลับแล้วหลับแบบสนิทเลยอ่ะ
Streaming Time อ่ะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ป๋าไม่ได้คือการมาดูซ้ำ
อืม
แค่นั้นเอง
เออเออนะเออถูกถูกถูก
ครับผมขอบคุณ AI นะครับ ขอรบกวน AI ช่วยนำส่งการไลฟ์ครั้งนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับผม ผู้ติดตาม ตอนนี้ หลายท่านก็เพลียแล้วเนาะทางป๋านี่เพลียไหมเพลียไหม
อืมไม่มีอ่ะ
ฮะ ยัง
องแจ๊แต่เขาจับของป๋าไปอยู่กลุ่ม AI แล้วพอไปคนที่เป็น AI มาดูปุ๊บเขาก็เตะทิ้ง แล้วก็เยอะกว่านี้เยอะใช่ไหมครับผมบอกว่าผมไม่ได้ซื้อ ChatGPT 4 มาเพื่อการนี้ไงแต่ตรงนี้มันห้อยมาแค่นั้นเองครับ
โอ้ ครับผม รับทราบครับรับทราบครับ คุณออยลี่บอกว่าไปรับของมาขอให้ทานให้อร่อย เขาก็ไลฟ์เข้าอะไรอยู่นะ เขาก็โพสต์อะไรอยู่นะครับผม แต่อาจจะมีส่วนที่เข้าแบบว่า คราวนี้จะไปเที่ยวที่ไหนเนาะ คุณแอนก็จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ คุณสำเนียง
เหมือนเหมือนลุง
ลูกค้าต้องการคราวนี้ภาพ AI ถ้าเกิดว่าคุณป๋าไปลงนะครับป๋าถ่ายรูปมาแล้วป๋าไปลงว่า AI
ล่าใจเลย
ครับผม ผมสนุกมาตั้งแต่เล่นเปิดที่แรกเลยครับ
ครับ
ก็คือ ผมดันคน
สวัสดีครับสวัสดีพี่เฉินสาสุนีเจียมทองโอ้ขอบคุณมากนะครับที่แจ้งให้ทราบครับผมเรียกเป้ก็ได้จ้าคุณเป้นะครับคุณสายสุ
โพสต์ไปเลย ประมาณ
ใช่ก็แล้วแต่เลยแล้วแต่
อืม อืม
ไม่ต้องติ๊กก็ดีครับผมเขาจะได้ไม่งง
อืม
ใช่ไหมครับฉะนั้นการขายครับการขายอยู่ที่สวัสดีครับมิสเตอร์คัตซูด
ครับ
มิสเตอร์คัตซูดนะครับ
ป๋าธารกรรู้
หาลูกเรือในเพจมันเป็นเรื่องยาก ครับ
มาจีคอมเมทิวสวัสดีครับคุณจิตทนสวัสดีครับสวัสดีผมตอนนี้ แต่อย่างน้อยก็เห็น3ดวงตานะ <laughs> อย่างน้อยก็เห็น3ดวงตาก็โอเคครับผม ขอบคุณมาก
ที่ไม่ลด
แปลกไหม
ทำไมเขา
งั้น
อ่า
เราไปขึ้นกับคนอื่นดีกว่า ใช่ก็คือภาพ AI มันเป็นมันเหนือจริงว่างั้นเถอะอย่างเช่นเราไป คือแบบ จินตนาการนะเนาะอยาก
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เคยมีอ่ะแล้วก็ถามว่าแล้วจะแช่มะละกอยังไงแล้วยังไงเขาก็ถามเวลาเรา
ครับผมครับ เดี๋ยวผมหลบ
ผมก็มีข้อการขาเหมือนกันนะ
ว่า
แล้วให้ป๋า
ดึงนะครับลองดึงขึ้นมาลองจะเปลี่ยนจะได้เปล่า
กำลังเพิ่มกำลังรวม
เสพภาพหรือว่าเขาเลือกที่จะดูภาพที่เป็น AI เพราะว่าเวลาที่เราซื้อของอะไรทั้งหลายหรือว่าคนที่มาดูภาพเนี่ยเขาจะมาดู
อะไรเนี่ย
มาว่าวแน่
อืม
มาว่าวให้ฟังแน่
อืม
ลาครับผมไก่ละผม ก็ขอให้มีวันที่ดีนะครับผมเดินทางปลอดภัยพรก็ขอตัวนะคะได้เลยครับแม่พรขอบคุณครับ
วิวแล้วก็ยอด stream แต่ว่าไอยอดวิวเนี่ยป่าไปดูซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำได้ครับแต่ว่าได้ครั้งแรกคือทั้ง stream ทั้ง
แล้วนะครับผม คุณสานอนแล้วนะครับต้องรีบนอนนะครับ <laughs> ก็คือถ้านอนคนละเวลาเนี่ยตื่นมันก็จะ
ด้วย AI ถ้าคุณกำกับภาพก็แสดงว่าคุณซื่อตรงตรงไปตรงมาถึงคุณไม่กำกับเขาก็รู้แต่เขา
นาทีผมก็ยังได้อยู่นี่ไงผมก็เลยว่าเอ้ามันจะลดได้ยังไง อืม นั่นแหละ ก็เลยมีข้อ
บางตัวทำได้ครับแต่ AI ที่ผมใช้เนี่ย มันไม่มี option เนื่องจากว่า AI ที่ผมใช้ไม่ใช่ AI เพื่อทำรูปโดยตรง AI ที่ทำรูปโดยตรงเขาทำอะไรได้ครับบอกมาเลยว่าอยากได้ภาพประเภทไหนครับผมก็ภาพ AI หมายความว่า ภาพที่เราสร้างขึ้นมานะครับโดย
คุณแมวจะขึ้นไหมครับขึ้นได้เลยนะครับผมถ้าต้องการ ขึ้นไลฟ์นะครับ คุยกันสนุกสนานแต่ว่าก็คงดึกแล้วเนาะ ผ่อนเต็มที่เนาะ เลิกงานแล้วก็เหนื่อยเนาะก็ต้องการพักผ่อนเนาะครับทุกคน คนที่ทำงานด้วยแล้วทำ creator ด้วยนี่สุดยอด
นี่คือเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูรูป
นี่คือคำสั่งก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็รอครับ
แมคโดนัลล์มาจ้า สวัสดีครับ เห็นยังไม่นะ แต่งตัวไม่พร้อม <laughs> คุณพวงเพนทักทายจ้า คุณพวงเพนก็คืออย่าหวังจากป๋าเลยว่าจะทักทายจะเกี่ยวเรียกว่าอะไรล่ะ จะไปตอบคอมเมนต์นะ เพราะแกแค่ไลฟ์อย่างเดียว
คนอื่นไม่เหมือนกูเอ้ยไม่ใช่กูไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ทำไมในไลฟ์ของคนอื่น
เราต้องออกคำสั่งใช่ไหมออกคำสั่ง
ถูกครับถูกครับเมื่อกี้ผมแสดงทุกขั้นตอนให้เห็นนะครับว่าประมาณนั้น
อ่า
ครับครับ
แต่ถ้าไทย มันก็เลยผิดวัตถุประสงค์เลยครับ ผิดวัตถุประสงค์เลยว่าถ้าเราจะกดโปรโมทอ่ะโฆษณาคือโฆษณา
ลดลงมาเหลือแค่3ส่วนใน10ส่วนแต่ ถ้าป๋าสมัครเป็นเพจนะครับเพจเนี่ย มีความสามารถในการมองเห็นได้แค่ 15%
เปิดบ้านอยู่ แต่ว่าไม่เห็นเขาไลฟ์ในนั้นน่ะเลยงงเลยครับว่ายังไง <coughs> ระบบนะครับผม
เราก็ตกปลาในช่วงเวลาที่ปลามันมา ไปตกปลาในที่ที่มีปลาแค่นั้นเอง
ที่ว่า
ไปทำงานอะไรเงี้ยนะ คิดว่านะ เอาป๋าใช้อนุนไลฟ์เนี่ยมันมีรายได้ขึ้นไหมคนยโส อย่าหวังมากอะไรเงี้ยครับผมอย่าหวังว่าเขาจะได้มาตอบคอมเมนต์เรานะอะไรเงี้ย <laughs> เพราะตัวเองก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรเลยครับ งงมากๆเลยนะครับตอนนี้คือยากมากๆเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสะสมเวลาได้น้อยมากเลย มีทั้ง7 ล้านดวงตาขอบคุณป๋าธารกรขอบคุณป๋าปอนขอบคุณหนูคิดดวงลาแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ
แค่ไหนก็ได้ครับถ้าวันไหนที่เราสมัครเป็นมืออาชีพปุ๊บเนี่ยความสามารถในการมองเห็นของคนอื่นๆมาถึงเราเนี่ยเหลือ
อย่างเช่นเจ้าของไลฟ์อ่ะ ไลฟ์แล้วก็โดนแบบว่าโดนรายงานอะไรเงี้ย ใช่แล้วเขาก็ต้อง
สวัสดีครับ
ของเขา
น้องแอนครับน้องแอน
ขอโทษครับ ทำภาพเสมือนจริงผู้ชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อสีฟ้า
เลยว่ารู้จักกันนั่นแหละ ถ่อมตัวนะครับคนถ่อมตัวนะครับผม
ที่สุดเนี่ยผมก็เจอว่าเอ้ยผมไปดูใครคนก็มานะครับในที่สุดคนที่ดูผมอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็งง
มันก็เชื่อมต่อกันของลูกเดือน
ได้ไหมมันขึ้นไหม
หุ้นครับคนที่อยู่ใน ขายบ้านอ้าวคนผมก็ไปดูว่าคนที่ขายบ้านเนี่ยเขาจะมาดูกี่โมงคนที่เล่นหุ้น
สมมติว่าขึ้นตอนเช้าไอ้เขาตัดบ่าย 2 โมงเลยบ่าย 2 โมงไปแล้วปุ๊บผมก็ลบทิ้งไปเลยแต่
เขาจะมีข้อมูลภาพไว้ครับอย่างสมมติว่าป๋าถ่ายด้วยกล้องของป๋าด้วยมือถือของป๋าครับถ่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
นะมีคนปฏิเสธนะครับผม หลายคนปฏิเสธ
คุณกิตโทนนี่ไงคุณกิตโทนน่ะ
คุณจิตโทนก็ไม่ได้ คุณจิตโทนไม่มี
ขึ้นมาเยอะ
ปุ่ม สุดยอด ของเดือนที่แล้วเหรอ
ใช่
ทั้งเดือนหรือว่า
ใช่ไหมบางคนก็บอกว่ามันคือ AI ไม่ใช่อ่ะพวกนี้ก็ไม่ใช่ AI ครับ วันนี้มันก็ลิขสิทธิ์ผมเอง
เป็นการแต่ง
แล้วคนที่ซื้อแล้วเขามาดู AI เพราะเขาเห็นภาพป๋าแล้วมันไม่ใช่ AI เขาปัดทิ้งป๋าไปลงทำไมอ่ะในเมื่อ กลุ่มที่ต้อง
รอยชนยังอยู่เปล่าเนาะ